หนังเริ่มต้นที่คริสโตเฟอร์ แมคแคนเลส ซึ่งเป็นหนุ่มวัยรุ่นที่เพิ่งเรียนจบจากมหาวิทยาลัยหลังจากการหักหลังจากความสัมพันธ์กับพ่อแม่ที่มีปัญหามาตลอดชีวิตเขาตัดสินใจทิ้งชีวิตที่เคยรู้จักทั้งหมดและออกเดินทางไปในโลกกว้างเขาย้ายออกจากบ้านทิ้งเงินทุกบาททุกสตางค์และเริ่มการเดินทางด้วยการขับรถบัสเก่าที่ชื่อว่า The Bus หนึ่งสี่สอง เพื่อไปยัง阿拉สกาซึ่งเขาตั้งใจจะใช้ชีวิตตามลำพังในธรรมชาติในระหว่างการเดินทางคริสโตเฟอร์ได้พบกับผู้คนมากมายที่ทักทายและช่วยเหลือเขาเขาเริ่มคบหากับแจนเบเรสและเรนนี่คู่รักที่ใช้ชีวิตอยู่ในรถบ้านและขายของเล็กๆระหว่างทางแม้ว่าพวกเขาจะรู้สึกห่วงใยเขาและพยายามเกลี้ยกล่อมให้เขากลับไปบ้านแต่คริสโตเฟอร์ยังคงยืนยันที่จะเดินตามเส้นทางของตัวเองและหาคำตอบที่เขาต้องการเมื่อคริสโตเฟอร์เดินทางลึกเข้าไปในป่าของอเมริกาเหนือเขาพบว่าความฝันที่จะหนีจากสังคมและใช้ชีวิตอิสระนั้นไม่ได้ง่ายดายเหมือนที่เขาคิดเขาต้องเผชิญกับความยากลำบากในการหาน้ำและอาหารและบางครั้งเขาก็รู้สึกถึงความโดดเดี่ยวอย่างหนักแต่ในขณะเดียวกันการเดินทางนี้ก็เปิดโอกาสให้เขาได้เรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์ใหม่ๆที่เขาเผชิญการเดินทางของคริสโตเฟอร์พาเขาไปถึง阿拉สกาซึ่งเขามีความตั้งใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ในธรรมชาติที่บริสุทธิ์ที่สุดเขาเข้าไปในป่าลึกและตั้งค่ายพักแรมในบัสหนึ่งสี่สองที่เขาพบในระหว่างทางเขารู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติแต่ก็เริ่มพบว่าไม่มีอะไรที่สามารถเตรียมเขาให้พร้อมสำหรับความยากลำบากที่เขาต้องมาเผชิญในป่านั้นใน阿拉สกาคริสโตเฟอร์ใช้ชีวิตในป่าด้วยการล่าสัตว์และเก็บพืชพันธุ์ป่าเพื่อประทังชีวิตแต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาก็เริ่มรู้สึกถึงความยากลำบากและข้อจำกัดของการใช้ชีวิตในธรรมชาติเขาพยายามหาวิธีเอาตัวรอดในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายแต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ในช่วงเวลาที่คริสโตเฟอร์พยายามปรับตัวให้เข้ากับชีวิตในป่าเขาเริ่มรู้สึกถึงความเศร้าและคิดถึงครอบครัวเขาพยายามจะติดต่อกับพ่อแม่ผ่านจดหมายแต่ในที่สุดเขาก็พบว่าเขาไม่สามารถหนีความจริงของชีวิตได้เมื่อเขาคิดถึงการกลับบ้านคริสโตเฟอร์ก็เริ่มตระหนักถึงความจริงที่ว่าเขาจะต้องเผชิญกับโลกภายนอกและยอมรับความจริงเกี่ยวกับตัวเองหลังจากที่คริสโตเฟอร์พบว่าป่ากำลังทดสอบเขาอย่างหนักเขาตัดสินใจว่าเขาต้องกลับบ้านแต่โชคร้ายเขาพบว่าป่าที่เขาพยายามจะออกจากนั้นได้ถูกปิดกั้นโดยแม่น้ำที่ไม่สามารถข้ามได้เขาติดอายุในป่าโดยไม่สามารถหาทางออกได้ในช่วงเวลานี้คริสโตเฟอร์ตระหนักว่าความท้าทายที่เขากำลังเผชิญอยู่ไม่ใช่แค่เรื่องของการเอาตัวรอดจากธรรมชาติแต่ยังเป็นการต่อสู้กับความเป็นจริงของชีวิตในตอนสุดท้ายของหนังคริสโตเฟอร์ตัดสินใจว่าเขาจะไม่สามารถเอาตัวรอดในป่าคนเดียวได้อีกต่อไปเขามีความเข้าใจในความหมายของชีวิตที่เขาต้องการจะหนีไปและในคอความเชื่อมโยงกับคนที่เขารักเขาเสียชีวิตในป่าจากการรับประทานเห็ดที่มีพิษแต่ก่อนที่เขาจะจากไปเขาได้เขียนข้อความไว้ในสมุดบันทึกว่า Happiness Only Real When Chat นี่เป็นบทเรียนสำคัญที่เขาได้เรียนรู้จากการเดินทางในครั้งนี้แม้ว่าการเดินทางของคริสโตเฟอร์จะสิ้นสุดลงในป่าแต่การรบพบที่เขาทำในช่วงเวลาที่เขาใช้ชีวิตในธรรมชาติจะคงอยู่ในใจของเขาตลอดไปเขายอมรับว่าแม้เขาจะต้องการหนีจากโลกภายนอกเขาก็ไม่สามารถหนีจากการเชื่อมโยงกับคนอื่นได้การเดินทาง